ค่ะ
ก็ฝากติดตามช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็ยังอยู่ที่บ้านกกอกนะคะ <laughs> ป้าเปียกอยากจะพูดถึงความรักความอบอุ่นที่บ้านกกอกนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี้ว่าหนักมากนะคะ กระหน่ำลงมาจนป้าเปียกก็ดูหลายช่องนะคะ ที่เขาพูดถึงฝนตกมากๆเลยนะคะ มันก็ทั้งมีทั้งสิ่งส่วนที่ดีส่วนที่เสีย ส่วนที่เสียก็อาจจะทำให้เกิดมันเฉอะแฉะนะคะ มันแฉะ มันก็อาจจะอยู่ยากหน่อย แต่ว่าความดีก็คือฝนตกลงมาต้องให้ความชุ่มฉ่ำแน่ๆเลยนะคะเอ่ออย่างเมื่อคืนนี้นะคะเอ่อป้าเปียกก็ได้ยินอีกคนนึงนะที่บอกว่าก็ก็นอนตื่นแต่ดึกหรือว่านอนไม่หลับด้วยก็ไม่รู้ลุงพลนะคะป้าเปียกเห็นลุงพลพูดถึงพูดในคลิปมนโอมเมื่อเช้านี้ป้าเปียกก็ดูแวบๆก็ต้องไปทำงานนะคะ ก็ไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่ามีคำหนึ่งที่ป้าเปียกได้ยินลุงพลพอเหมือนพูดพูดเหมือนว่านอนไม่หลับเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ที่ที่ป้าเปียกอยากจะหยิบยกมาก็คือลุงพลบอกว่า เมื่อฝนตกลงมานะคะ ฟ้าหลังฝนต่อไปนี้ก็จะมีแต่ความชุ่มฉ่ำแล้วก็ที่สำคัญเห็ดนะคะ น่าสนใจมากตรงที่ลุงพลบอกว่าเห็ดคงจะเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดนู่นเห็ดนี่โอ้โหฟังลุงพลพูดถึงอาหารป่าแล้วก็สิ่งที่จะตามมาหลังจากฝนตกไม่ว่าจะเป็นกบเขียดไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นเห็ดนี่แหละได้ยินเห็ดนี่ชัดๆป้าเปียกเป็นคนชอบทานเห็ดพอได้ยินคำว่าเห็ดโอ้โหหูผึ่งเลยนะคะ อันนั้นแหละก็คือความความน่ายินดีนะคะ ความน่ายินดีหลังฝนตกนะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะมีแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นอาหารป่าก็เกิดขึ้น อาหารทุ่งก็เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี และความรักความอบอุ่นที่มีต่อกันวันนี้ป้าเปียกก็ได้ดูพี่อ๋อช่องพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะคะ ก็กำลังพากันดูว่ามีกล่องอะไรมานะคะ ก็เปิดออกปรากฏว่าเป็นหน้ากากอนามัยหรือแมสนี่แหละนะคะ เอฟ ซี ส่งมาให้ยูทูบเบอร์โอ้โหน่ารักมากเลยนะคะ เอฟ ซี ก็รู้สึกว่าจะเป็นจากกรุงเทพหรืออะไรนี่แหละนะคะ ห่วงใยนะคะ ยังมีความรักความห่วงใยเห็นไหมคะเป็นความอบอุ่นนะคะ ที่มีให้กันถึงแม้ว่า เหมือนเหมือนกับว่ามัน เอ่อ ป้าแตนทีมป้าแตนก็ออกไปภารกิจอีกทางหนึ่งนะคะแล้วก็ลุงพลเหมือนว่าไปอีกทางหนึ่งแต่พี่อ๋อก็อยู่กับยูทูบเบอร์ส่วนหนึ่งที่นั่นแล้วก็มีสิ่งดีๆ ที่ได้เกิดขึ้นก็คือ มี เอฟ ซี ส่ง อะไรมาให้ส่งหน้ากากอนามัยมาให้แล้วก็คำหนึ่งที่น่าประทับใจที่อบอุ่น เอ่อพี่อ๋อเหมือนกับว่ามีมีความเอื้ออาทรต่อกันและกันดูเหมือนว่าเขาก็เป็นเป็นผู้นำอยู่ณจุดนั้นเวลานั้นนะคะก็บอกว่าเออเนาะ เอ่อ ทำคลิปนะถ้าใครทำคลิปอะไรยังไงก็ พอทำคลิปอะไรยังไงได้ตรงไหนก็ทำนะ อะไรแบบนี้ก็ก็เป็นการบอกว่าเป็นการช่วยเหลือนะเป็นการช่วยให้สร้างคอนเทนต์ มีอะไรที่มันก็น่าสนใจนะป้าเปียกว่าคอนเทนต์นั้นมันก็คือความ อบอุ่นความรัก ที่ เอฟ ซี มีต่อยูทูบเบอร์แล้วก็มีต่อครอบครัวลุงพลพี่น้องที่บ้านกกอก แล้วก็ยังได้ส่งสิ่งดีๆมาให้เสมออันนี้ป้าเปียกถือว่าเป็นความรักและก็ความอบอุ่นความเอื้ออาทรต่อกันฟังน้ำเสียงพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ที่บอกกับช่องต่างๆที่บอกว่าอ่าทำคลิปนะ ใครอยากจะทำคลิปพอทำคลิปอะไรตรงไหนได้ก็ทำเหมือนแนะนำอ่ะเหมือนแนะนำเหมือนเอื้ออาทรเหมือนช่วยเหลือกันในการที่จะทำ คลิปทำคอนเทนต์ทำอะไรตรงนั้นนะคะ ป้าเปียกดูแล้วก็ดูเป็นความอบอุ่นนะคะฟ้าหลังฝนที่บ้านกกอกมันตกกระหน่ำมากเลยเมื่อคืนนี้ แล้วก็ เหมือนมันจะเงียบเหงานะคะหลังฝนตกแต่ไม่เงียบเหงามันมีสิ่งดีๆแฝงอยู่นะคะมันมีสิ่งดีๆอยู่ทุกหนทุกแห่งถ้าเราจะมอง ให้มันเห็นสิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่ไม่ดีมันก็ มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะปะปนกันไปทั้งสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีอยู่บนโลกใบนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนพื้นแผ่นดินไหนบนโลกใบนี้มันทั้งมีทั้งความดีแล้วก็ความที่อาจจะทำให้เราไม่ชอบใจ แต่ว่าป้าเปี๊ยกกำลังพูดถึงว่า ท่ามกลางฝนตกกระหน่ำทั้งคืนตื่นขึ้นมาก็ ยังมีสิ่งดีๆเอื้ออาทรให้กันก็คือ เอฟ ซี ส่งแมสส่งหน้ากากอนามัยมาให้กับยูทูบเบอร์และพี่อ๋อก็นำทีม ที่พากันแจกจ่ายแบ่งปันกัน นะคะแล้วก็ให้ความรักต่อกันแบบนี้นะคะแล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ป้าเปียกก็ดูพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ไปไปสัมภาษณ์คุณยายจำลองนะคะ ถึงเรื่องประเด็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้าวของที่ เอฟ ซี เคยส่งมาให้ วันนี้ป้าจำลองพูดดีนะป้าจำลองพูดน่ารักนะคะ พูดยังไงอะก็คือเขา สุภาพมากนะคะวันนี้เขาพูดดีมากเลย พี่อ๋อก็ถามในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะถามอะไรนั้น พี่น้องของเพื่อนลูกหลานก็คงจะเห็นหมดแล้วล่ะนะคะเวลาที่เขาคุยกัน ว่าเขาถามอะไรกันบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องของที่ให้มาอะไรประมาณนี้ ป้าเปียกคงไม่ไปทบทวนว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรแต่ที่ป้าเปียกอยากจะพูดถึงก็คือ ความน่ารัก ความน่าอบอุ่น ความความห่วงใยต่อกันและกัน อย่างเช่นนะเหมือนพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ก็มีความห่วงใยคุณป้าจำลอง ก็ได้ไปถามข่าวคราว คุณป้าจำลองก็ เขาก็พูดดีนะคะ เขาพูดแบบ แบบไม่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 ต้องมีอะไรยุ่งยากอะไรก็ได้ที่มันจะง่าย อะไรก็ได้ที่มันจะดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือหมายความว่า ป้าเปียกอยากจะหยิบยกว่าความเอื้ออาทรที่มีต่อกันห่วงใยกันในการไปถามไถ่ของพี่อ๋อ ดี ไอ วาย แล้วก็ป้าจำลองคุณยายจำลองก็ดู ดูน่ารักนะคะ วันนี้เขาตอบด้วยคำพูดป้าเปียกอยากจะหยิบยกตรงที่ความสุภาพ ความสุภาพแล้วก็ความน่ารักของคุณยายจำลองในการตอบโต้กับพี่อ๋อในวันนี้ มันทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกผูกพัน คนดูคนฟังดูแล้วก็รู้สึกอบอุ่นในหัวใจพลอยพลอยยินดีไปด้วยกับมิตรภาพที่ดีนะคะ นี่แหละ มิตรภาพที่ดีความห่วงใยกัน ความเอื้ออาทรความถามไปถามเหมือนถามสารทุกข์สุขนะคะกันนะคะ แบบนี้ ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่ทำให้หัวใจของเรานี้ เอ่อ เห็นแล้วก็รู้สึกดีไปด้วย พลอยยิ้มได้ไปด้วยใช่ไหมคะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเปียกก็อยากจะมาพูดถึงความอบอุ่นที่บ้านกกอกในอีกมุมหนึ่ง นะคะ ก็ฝากเอาไว้ให้ พี่น้องของเพื่อน เอฟ ซี ที่ผ่านเข้ามาได้ได้ยินได้ฟังก็ขอให้มีความสุขความชื่นชมยินดีไปกับพวกเขาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ